คลิปนี้ผมเอารถครอบครัว ห้า ที่นั่งราคาประหยัดมาฝากกันนะครับ เป็นตัว Honda BR-V นะครับ หนึ่งจุดห้า วี นะครับ ปี สองพันสิบหก สีเทาดำนะ เป็นรถ ห้า ที่นั่งนะครับผม พอ ห้า ที่นั่งเนี่ยด้านหลังเนี่ยจะมีที่เก็บสัมภาระนะค่อนข้างกว้างเลยนะครับ นี่แบบนี้เลยนะครับผมนะสำหรับใครที่อยากได้รถไปใช้งานภายในครอบครัว แล้วก็ที่เก็บสัมภาระกว้างๆคันนี้ได้เป็นเบาะหนังสีดำนะฮะห้องโดยสารกว้างขวางนั่งสบายๆนะครับผมภายในเนี่ยได้พวงมาลัย multifunction เครื่องเสียงเชื่อมต่อบลูทูธได้ แอร์ออโต้แบบดิจิตอลนะครับ คันนี้ราคานะครับ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน นะฮะ ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นแค่ หกพันแปดร้อย ใครสนใจนะครับ ไปดูคลิปนี้ให้จบนะครับ สวัสดีครับ ผมบอยเพชรยนต์ครับ เป็นที่ปรึกษาการขายของทางบริษัทเพชรยนต์รถมือสองนะครับ คลิปนี้ผมมีรถครอบครัวนะครับ เป็นรถ Honda BR-V นะครับ หนึ่งจุดห้า วี นะครับ เป็นตัว ห้า ที่นั่งมาฝากกันนะครับ สีเทาดำสวยมากเลยคันนี้นะครับผมเป็นรถปี สองพันสิบหก นะครับ สิบหก สภาพสวยๆนะฮะเกรด A เป็นรถบ้านมือเดียวจากป้ายแดงเลยนะครับ นี่นะฮะเดี๋ยวพาชมเลยนะครับผม คันนี้ราคาเนี่ยอยู่ที่ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ฟรีดาวน์ได้นะครับ ผ่อนเริ่มต้นแค่เดือนละ หกพันแปดร้อย บาทนะครับ ตลอดอายุสัญญา ใครที่อยากได้รถใช้งานภายในครอบครัวนะครับ ราคาประหยัดผมแนะนำคันนี้เลย เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับผม นะครับ ตัว BR-V เนี่ยจะเป็นสไตล์ยกสูงขึ้นมานิดนึงนะครับ เป็นตัว crossover นะครับ Mini เอ็ม พี วี crossover กระจังหน้าของเขาเนี่ยเงาๆแบบนี้เลยนะครับ ตัวไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับ เป็นลูกแก้วใสๆแบบนี้ แล้วก็ในส่วนของไฟตัดหมอกก็มีมาให้ครบถ้วนนะครับผม นะบอดี้เดิมนะครับบอดี้เดิมทั้งคันสีเดิมโรงงานนะครับ เป็นสีเทาดำไม่มีกลับสีมานะสภาพผิวพรรณฝากระโปรงเหลี่ยมสันเนี่ยคมๆสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ไม่มีรอยบุบไม่มีรอยลักยิ้มเคาะไปเนี่ยใสๆแบบนี้นะฮะกระจกเดิมแท้ Honda นะครับผมเช็คให้แล้วก่อนรีวิวกระจกเดิมแท้รอบคันนะฮะการันตีสบายใจได้แน่นอนนะรถไม่เคยผ่านการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อนะครับผมนี่ครับสภาพสวยมากนะครับเลขไมล์การใช้งานนะครับอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนสี่หมื่น นะครับ หนึ่งแสนสี่หมื่น กับปี สิบหก เนี่ยเฉลี่ยปีนึงก็วิ่งประมาณนะหมื่นกว่าโล สองหมื่น โลนะครับก็ถือว่าวิ่งระดับกลางๆไม่ได้เยอะเกินไปนะครับผมล้อแม็กนะครับเป็นลาย two-tone ปัดเงาแบบนี้เลยนะครับยางได้ยางดันลอปนะครับปี สองพันยี่สิบสอง นะครับนี่สัปดาห์ที่ สามสิบแปด ปี ยี่สิบสอง สภาพดอกยางยังลึกๆเหลือๆอยู่เลยนะครับแล้วก็คันนี้แต่งในส่วนของตัวซุ้มล้อมาให้นะครับอันนี้คือชุดเดิมชุดแต่งเดิมโรงงานนะครับกระจกมองข้างมาพร้อมไฟเลี้ยวปรับพับไฟฟ้าได้ติดคิ้วกันสาดให้เรียบร้อยแล้วพร้อมใช้งานแล้วก็ด้านบนนะฮะแร็คหลังคาอันนี้ก็แต่งมาให้จากโรงงานเสาอากาศ shark fin แบบนี้เลยนะครับเพดานสีเดิมโรงงานนะครับไม่มีซีดไม่มีจางนะครับผมมือจับประตูเป็นแบบโครเมียมนะครับอ่ะเดี๋ยวเปิดด้านในขับพาเข้าไปชมรายละเอียดด้านในกันนะครับภายในเนี่ยได้เป็นเบาะหนังสีดำนะนี่เบาะสภาพสวยมากเบาะไม่มีฉีกไม่มีขาดนะครับผมได้ไปก็เอาไปใช้งานกันต่อได้ยาวๆเลยนะครับผม เนี่ยสภาพเบาะสวยมากนะครับผมภายในนะครับรถสวยไม่มีช้ำนะครับผม เป็นโทนสีดำนะครับภายในได้เป็นโทนสีดำทั้งหมดนะครับ แผงประตูนะฮะเดิมโรงงานนะครับสปอร์ตเมนอาร์ตรงประตูอยู่ครบนะฮะแนวซีลซิลิโคนนะฮะตรงๆเลยนะครับประตูเดิมไม่มีการเปลี่ยนไม่มีการถอด กระจกระบบไฟฟ้าออโต้ฝั่งคนขับแผงประตูไม่มีช้ำนะครับ ซอกประตูนะคะหัวน็อตไม่มีรอยแกะไม่มีรอยขยับ มาร์คสีตามสีอยู่แบบครบๆแบบนี้นะครับนี่ดูน็อตประตู เช็คให้เลยนะครับใครสนใจหรือว่ากำลังมองหารถ ครอบครัวนะครับไว้ใช้งานนะเดินทางไกลก็ได้เดินทางใกล้ก็ดีนะครับผมคันนี้น่าจะตอบโจทย์เวลาขนของบรรทุกของนะค่อนข้างจะกว้างขวางเลยสำหรับด้านหลังนะฮะในส่วนของไฟตัดหมอกก็มีให้เปิดปิดอยู่ที่ตรงนี้นะครับพวงมาลัยเป็นแบบ multifunction นะสภาพพวงมาลัยสวยนะครับไม่มีลอกไม่มีร่อนซ้ายมือเนี่ยเอาไว้ปรับในส่วนของระบบเครื่องเสียงนะครับผม เครื่องเสียงเดิมนะครับ ซี ดี เอฟ เอ็ม แล้วก็เชื่อมต่อบลูทูธได้มีช่อง เอ ยู เอ็กซ์ แล้วก็ ยู เอส บี นะฮะตัวแอร์เป็นแบบดิจิตอลนะครับ เซตอุณหภูมิเป็นแบบออโต้ได้นะครับเกียร์ ซี วี ที แบบนี้เลยนะครับเป็นเกียร์อัตโนมัติ ซี วี ที แผงประตูนะครับไม่มีช้ำนะรถสวยสภาพเกรด A คัดมาให้แล้วนะครับผมคันนี้รถบ้านมือเดียวเลยนะเพดงเพดานสะอาดสะอ้านนะครับผมไม่มีรอยสักยงสักยันต์ ซอกประตูหลังขวาสภาพสวยหัวน็อตไม่มีแกะไม่มีขยับ ตามจุดสติกเกอร์หน้าสนิทเรียบเนียนนะไม่มีรอยแกะเกา มาร์คสีตามสีตามจุดหัวน็อตต่างๆอยู่แบบครบๆนะเดี๋ยวคันนี้ผมจะพาชมพาเช็คให้ละเอียดเลยนะครับเหมือนได้พาทุกคนครับเข้ามาดูรถตัวจริงที่เพชรยนต์นะครับผมเผื่อพี่ๆคนไหนนะครับไม่สะดวกเดินทางมาดูรถก็ชมคลิปนี้ไว้ประกอบการตัดสินใจได้นะครับ นี่ครับดูเบาะสภาพสวยมากเบาะไม่มีฉีกไม่มีขาดเบาะหนังสีดำตึงๆแน่นๆเลยนะครับผม เนี่ยภายในก็สะอาดสะอ้านรถของเราเนี่ยเป็นรถที่ปรับสภาพให้พร้อมใช้นะครับ มีการสปาดูแลให้อย่างดีแล้วนะครับแล้วก็มีบริการหลังการขายให้นะครับซื้อไปเนี่ยสบายใจได้แน่นอนมีบริการหลังการขายมีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินยี่สิบสี่ชั่วโมงให้หนึ่งปีนะเอาไปเนี่ยก็คือมีบริการใช้ได้ทั่วประเทศเลยนะครับยางหมดอ่ายางแบนยางแตกนะครับหรือว่ารถเสียรถดับ ลืมเติมน้ำมันน้ำมันหมดนะครับวันนี้ก็ใช้บริการตรงนี้ได้นะของเรามีบริการฉุกเฉินให้ฟรีหนึ่งปียี่สิบสี่ชั่วโมงดูแลหลังการขายนะครับผม เนี่ยครับดูด้านท้ายสภาพสวยนะสัญลักษณ์โลโก้ iVTEC นะครับมาแบบครบๆไฟเบรกหลังขวาสภาพสวยสมบูรณ์นะครับคันนี้ก็เติมน้ำมันได้ E ถึงสูงสุดถึง อี แปดสิบห้า เลยนะครับผมนะสัญลักษณ์ BR-V อยู่ครบ ด้านท้ายของเขาจะมีเซ็นเซอร์กะระยะให้อีกสองจุดนะฮะกระจกด้านหลังมาพร้อมตัวไล่ฝ้าที่ปัดน้ำฝนนะครับแล้วก็ไฟเบรกรุ่นที่สามให้นะครับ อ่ะเดี๋ยวเปิดด้านท้ายดูกันนะครับนี่เป็นตัวห้าที่นั่งห้าที่นั่งเนี่ยเราก็จะได้พื้นที่การเก็บสัมภาระได้มากยิ่งขึ้น นะฮะ เผื่อใครๆเผื่อบางคนแบบอยากได้รถไซส์นี้นะครับแต่ว่า เอาเจ็ดที่นั่งไปแบบแต่ว่าไม่มีคนนั่งนะครับก็สุดท้ายต้องพับเบาะอยู่ดีก็เอาห้าที่นั่งคันนี้ไปก็ตอบโจทย์นะครับเพราะว่ามันเป็นแบบราบเลยเขาเอาที่นั่งออกนะครับเบาะออกนะก็คือมันจะสามารถวางของได้ค่อนข้างกว้างเลยนะครับนี่เป็นแบบราบแบบนี้เลย นะกว้างขวางมากนะครับผม นะครับดูโครงสร้างด้านหลังนะนี่น็อตไม่มีแกะไม่มีขยับ รายละเอียดตัวรถเนี่ยชัดเจนนะครับไม่มีการกักข้อมูลนะครับ พวกรอยอาร์คต่างๆจากทางโรงงานอยู่ครบถ้วน ไม่มีรอยแกะเกาใดๆไฟท้ายเนี่ยผมเช็คให้แล้วแท้เดิมโรงงานหมดนะครับทั้งซ้ายทั้งขวา นะคันนี้ถือว่าตอบโจทย์นะใครที่อยากได้รถไว้ใช้งานสักคันที่แบบขนของได้เครื่องยนต์คือไม่ต้องแรงมากขนาด หนึ่งจุดห้า ก็ถือว่าเหลือๆในขนาด sizing ประมาณนี้นะครับผมคันนี้ก็น่าจะตอบโจทย์ราคาแค่ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน เอาไปผ่อนเริ่มต้นแค่ หกพันแปดร้อย นะครับ หกพันแปดร้อย ก็ถือว่า ได้รถก็ปีไม่ลึกด้วยนะครับเนี่ยครับดูแผงประตูเนี่ยเดิมหมด รถสวยไม่มีช้ำเลยนะครับ ซอกประตูหลังซ้ายนะหัวน็อต เนี่ยครับไม่มีแกะไม่มีขยับ มาร์คสีอยู่ครบนะนี่ปั๊มทุกอย่างชัดเจนนะปั๊มเดิมโรงงานนะครับ ไม่มีรอยโดนสาดสีหรือว่าโดนแกะประตูประตูเนี่ยของเขาเนี่ยคือเช็คให้แล้วนะครับทั้งสี่ประตูเนี่ย ไม่เคยอุบัติเหตุหนักจากซ้ายหรือขวาเข้ามานะเช็คให้ดูอย่างละเอียดนะครับ ใครสนใจคันนี้นะสามารถจองออนไลน์ได้นะครับจองเข้าบัญชีของบริษัทนะครับอ่าเป็นบัญชีบอสนะครับคุณวชิระ ณรงค์เพชรแจ้งไว้ก่อนเลยนะครับ เป็นเจ้าของบริษัทแล้วก็เป็น นายกสมาคมนะครับรถมือสองนะครับในย่านมีนบุรีนะครับผม นะครับสครับเพจของเขายังไม่ได้แกะออกเลยนะครับ นี่แผ่นเพจตัวรถอยู่ตรงนี้นะฮะซอกประตูหลังนะฮะด้านซ้ายหัวน็อต คมคมแห้งๆมาร์คสีด้ามสีอยู่แบบครบๆปั๊มชัดเจนนะครับหัวน็อตแห้งๆใสๆแบบนี้ไม่มีรอยขูดขีดจากเครื่องมือช่างหรือว่าประแจใดๆนะครับมางัดแงะแกะเกานะครับคันนี้ผมชมพาชมพาเช็คนะฮะเหมือนกับตอนที่เรารับรถเข้ามานะว่าเราเช็ครายละเอียดจุดไหนกันบ้างนะครับพี่ๆเนี่ยดูคลิปนี้เนี่ยน่าจะได้ไอเดียกันบ้างหรือว่าน่าจะตัดสินใจได้บ้างนะครับผมมาเดี๋ยวผมพาเข้าไปชมในส่วนของรายละเอียดห้องเครื่องตัวรถบ้างนะครับผม มาเข้ามาดูรายละเอียดในส่วนของห้องเครื่องกันนะครับเครื่องยนต์ของเขานะเป็นเครื่องยนต์เบนซินขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตร สี่สูบนะครับผมเครื่องเดิมไม่เคยผ่านการติดก๊าซมานะครับผม แท่นเครื่องนะครับนิ่งๆแบบนี้แล้วก็ในส่วนของประเก็นยางต่างๆอยู่ในสภาพสมบูรณ์เลย นะเนี่ยครับห้องเครื่องนะใสๆเลยไม่มีรอยคราบน้ำมันไหลเยิ้ม แห้งๆแบบนี้เลยนะครับบอดี้ด้านในซีลซิลิโคนของเดิมโรงงานนะครับซีลซิลิโคนเดิมโรงงานด้านใน นะไม่มีรอยน้ำมันไหลเยิ้มเบ้าโช้คซีลเดิมนะครับเบนอาร์ตอยู่ครบ รถไม่เคยผ่านการตัดต่อหรือว่าการเอาไปโหลดเตี้ยใดๆนะครับซอกด้านแก้ม หัวน็อตคมๆสวยๆแล้วก็ที่น็อตฝากระโปรงเนี่ยยังไม่เคยโดนแกะทำสีน็อตเดิมโรงงานนะครับไม่เคยแกะไม่เคยขยับสติกเกอร์หน้าสนิทเรียบเนียนนะไม่มีรอยแกะเกาหรือว่ารอยรอยที่โดนสาดสีนะตามรูระบายความร้อนนะครับของฝากระโปรงเนี่ยยังคมๆสวยๆแบบนี้เลยนะครับไม่มีผ่านการบุบการยุบตัวใดๆนะครับเพราะว่าเวลารถที่ไปโดนการชนหนักเข้ามานะครับมันมีการยุบตัวพวกนี้มันไม่สามารถนำมาเป่าขึ้นรูปนะครับให้รูพวกนี้มันคมๆกลับมาเหมือนเดิมได้นะแล้วก็ตามจุดสติกเกอร์มอกแล้วก็สติกเกอร์ต่างๆเนี่ย สติกเกอร์เดิมโรงงานหมดนะฮะไม่มีรอยแกะเกาหรือว่ารอยโดนสาดสี นะพวกนี้สติกเกอร์ได้เดิมโรงงานหมด น็อตฝากระโปรงด้านขวานะฮะหัวน็อตเนี่ยแห้งๆแบบนี้เลยนะครับ สังเกตนะมันจะไม่มีรอยขูดขีดจากเครื่องมือช่างประแจ ปั๊มชัดเจนนะครับ เบ้าโช้ค สปอร์ตเมนอาร์ตอยู่ครบซีลซิลิโคนแนวเดิมตรงๆ สวยๆ นะครับผมแล้วก็มาดูในส่วนของแก้มขวา แก้มขวาเนี่ยดูจุดหัวน็อตนะ หัวน็อตเนี่ยไม่มีแกะไม่มีขยับ ไฟหน้าเนี่ยแท้เดิมโรงงานหมดนะครับไฟหน้าเดิมเพราะว่าน็อตไฟหน้าเนี่ยของเขาไม่เคยถูกขันไม่เคยถูกแกะ คานด้านหน้าหม้อน้ำนะฮะตรงๆสวยๆเลยนะครับ ไม่มีรอยบิดรอยเบี้ยว นะฮะนี่อันนี้คือเดิมหมดนะครับพวกหมุดนี่ก็เก็บงานเก็บรายละเอียดได้ค่อนข้างดีมากสำหรับตัว Honda นะ นะแก้มซ้ายนะหัวน็อต mark สีอยู่ครบๆแบบนี้นะฮะไม่มีแกะไม่มีขยับ นะเช็คให้ดูอย่างละเอียดนะครับ ใครที่สนใจอยากได้คันนี้นะครับผมนะน่าจะตัดสินใจได้บ้างนะครับ กับเจ้าตัว Honda BR-V นะฮะ หนึ่งจุดห้า วี ปี สองพันสิบหก คันนี้ได้สีเทาไมล์ประมาณแสนสี่นะราคารถนะฮะ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ออกรถคันนี้นะสามารถฟรีดาวน์นะฮะผ่อนเริ่มต้น หกพันแปดร้อย บาทเท่านั้น ตลอดอายุสัญญา สนใจติดต่อเข้ามาได้เลยเบอร์โทรด้านล่างคลิป จะโทรก็ได้จะ add ไลน์ก็ได้นะครับผมปรึกษาเพิ่มเติมได้นะครับ พี่พี่คนไหนอยู่ต่างจังหวัด ผมมีไฟแนนซ์ออกไปเซ็นให้ถึงหน้าบ้าน ถ้าอยากดูรถตัวจริงเข้ามาดูได้ที่เพชรยนต์เสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งมีนบุรีกรุงเทพ มาดูรถมาลองขับได้ ถือเอกสารเข้ามาเลยนะครับ ถ้าจะจัดไฟแนนซ์ผมมีไฟแนนซ์นะครับมานั่งรอให้ถึงที่ร้านเลย เพราะว่าของร้านเราเนี่ยต้องบอกว่า มีรถให้เลือกมากมาย แล้วก็เป็น dealer ใหญ่นะ dealer ใหญ่ข้อตรงนี้ก็คือจะมีไฟแนนซ์เนี่ยมา standby แล้วก็เงื่อนไขไฟแนนซ์รับประกันได้ดีที่สุดแน่นอนได้ max แน่นอนนะครับสำหรับถ้าเทียบกับเต็นท์มือสองเล็ก ๆ หรือว่าเต็นท์มือสองทั่วไปนะฮะวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไปด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดการอัปเดตคลิปรถคันต่อๆไปนะครับ สวัสดีครับ